เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y สามสิบสอง แบตเตอรี่อึดการชาร์จที่เร็วถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับฟีเจอร์ RAM อีก สี่ กิก Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี โผล่บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ หลุดราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทในโซนยุโรป พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และเป็นแบบ AMOLED กล้องหลัง สาม ตัวบนบอดี้กันน้ำ ไอ พี หกแปด Samsung จดสิทธิบัตรโทรศัพท์มือถือจอพับและจอม้วนแบบใหม่ ปรับองศาหน้าจอคล้ายกับแล็ปท็อป อาจจะเป็นดีไซน์ของ Galaxy ซี โฟร์ เวอร์ชันใหม่ก็เป็นได้ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที เป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ แต่ก่อนที่ข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ ล่าสุดนะครับทาง vivo ประเทศจีนได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือระดับกลางรุ่นใหม่จากตระกูล Y Series อย่าง vivo Y สามสิบสอง อย่างเป็นทางการ โดยจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น มีแบตเตอรี่ที่เยอะและชิปเซ็ตตัวใหม่ล่าสุดนะครับ vivo Y สามสิบสอง ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บนตัวเครื่องเพรียวบางเพียงแค่ แปด มิลลิเมตร รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์นะครับ พร้อมกับการประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดศูนย์ เป็น สี่ จี ในเทคโนโลยีระดับ หก นาโนเมตร รุ่นใหม่จากทาง Qualcomm จับคู่กับ RAM แปด กิก และ Extended RAM สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ให้ RAM เสมือนเพิ่มเติมได้อีก สี่ กิก และมี ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถที่จะเพิ่มหน่วยความจำภายนอกหรือ Micro เอส ดี card ได้ถึง หนึ่ง เทราไบต์ครับ vivo Y สามสิบสอง มาพร้อมกับหน้าจอที่มาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Halo Full View Display หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วให้ความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate หกสิบ เฮิรตซ์ ติดตั้งกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ส่วนด้านหลังมีดีไซน์ที่เงางามครับ มาพร้อมกับกล้อง เอ ไอ ที่เป็น Dual Camera สอง ตัวก็คือเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล และมาโคร สอง ล้านพิกเซลครับ โดยมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มาพร้อมกับระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ครับ vivo Y สามสิบสอง มีให้เลือก สอง สีได้แก่สีฟ้าและสีน้ำเงิน กับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้น มาต่อที่ข่าวหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งใกล้วันเปิดตัวมากเท่าไหร่เนี่ยเบาะแสและข้อมูลก็มามากเท่านั้นสำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี โดยล่าสุดปรากฏบนอยู่บนเว็บไซต์นะครับ ยืนยันเปิดตัวเร็วๆนี้ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี เป็นมือถือ ห้า จี รุ่นท็อปราคาประหยัดของ Samsung ได้ปรากฏอยู่บนหน้าเว็บอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการยืนยันในเรื่องของดีไซน์ที่มีสีครีมที่เป็นสีใหม่ด้วย คาดการณ์ว่าจะมี สอง รุ่นที่วางจำหน่ายก็คือรุ่น RAM หก กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ยูโรครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาท แล้วก็รุ่น RAM แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ แปดร้อยสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นแปดร้อย บาทนะครับ ราคาโซนยุโรปจะสูงกว่าเอเชียอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาในไทยอาจจะถูกกว่านี้ สำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE ห้า จี นะครับ คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ หน่วยประมวลผลที่ใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด มีแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย ตัวเครื่องกันน้ำมาตรฐาน ไอ พี หกแปด และกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก สิบสอง ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน และ Telephoto แปด ล้านพิกเซล โดยจะมาพร้อมกับระบบ Android สิบสอง อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีการระบุวันเปิดตัวอย่างแน่ชัด เพราะนั้นเนี่ย ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ปิดท้ายข่าวนะครับ มาพูดถึง Samsung เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของเทคโนโลยีหน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Galaxy Z Fold Galaxy Z Flip ซึ่งมีวางจำหน่ายให้เราได้เห็นกันบ้างแล้ว แต่ล่าสุดนะครับ ดูเหมือนว่าไม่นานนี้เนี่ยจะมีการจดสิทธิบัตร สอง ฉบับนะครับของ Samsung ที่มีการยื่นต่อองค์กรโลกนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ดับเบิลยู ไอ พี โอ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจอม้วนและจอพับ โดยในส่วนของโทรศัพท์มือถือจอม้วนเนี่ยจะมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอที่สามารถสไลด์ออกทางด้านข้างนะครับ เพื่อยืดของหน้าจอเนี่ยได้กว้างขึ้น แต่จุดที่น่าสนใจก็คือหน้าจอที่มีการยืดออกมาด้วยกลไกบานพับ ตั้งแต่แยกต่างหากออกมาเนี่ยทำให้สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับ บางถึง สี่สิบห้า องศาเวลาเราเอียงขึ้นเอียงลงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีส่วนของแป้นพิมพ์ต่างหากด้วย ทำให้ตรงนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทีเดียวสำหรับตัวดีไซน์ใหม่ของมือถือรุ่นนี้นะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย